สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครัวแม่โบนะคะ ในคลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำวุ้นมะพร้าวน้ำหอม สูตรน้ำมะพร้าวล้วนๆนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ สามารถเอาไปทำทานเล่นที่บ้าน หรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมสามลูกนะคะ เพื่อนๆจะเลือกเป็นแบบที่เขาคว้านแล้วก็ได้นะคะ สะดวกดี หรือว่าใครจะนำมาคว้านเองที่บ้านก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งถ้วยตวงค่ะ ผงวุ้นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเจาะเอาเฉพาะน้ำมะพร้าวนะคะ ออกใส่ภาชนะไว้ วันนี้โบใช้มะพร้าวทั้งหมดสามลูกนะคะ ก็จะได้น้ำมะพร้าวประมาณหนึ่งลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มีดเนี่ยเจาะเอาเฉพาะเนื้อมะพร้าวนะคะ วันนี้โบใช้เป็นแบบที่เขาคว้านมาแล้วนะคะ ก็จะสะดวกแล้วก็ทำง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าใครซื้อมาแบบเป็นลูกเนี่ยเราก็เจาะคว้านเอาเองนะคะ หรือว่าจะใช้ช้อนตักเอาเฉพาะเนื้อออกมาก็ได้ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็นำเนื้อมะพร้าวมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นตามความชอบได้เลย ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมตัววุ้นนะคะ โดยใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะพักวุ้นไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นเนี่ยเขาอิ่มน้ำก่อนค่ะ เวลาที่เราทำวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วุ้นเขาจะไม่คายน้ำนะคะ แล้วก็จะสามารถเก็บวุ้นนี้ไว้ได้นานนะคะ เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ในขณะที่เรารอวุ้นได้ที่นะคะ เราก็จะมาเตรียมถ้วยวุ้นกันค่ะ วันนี้โบจะใช้ใส่ลงไปในตัวมะพร้าวเลยนะคะ ทั้งหมดสามลูก แล้วก็จะใส่ในถ้วยขนาดหนึ่งออนซ์นะคะ อันนี้เป็นขนาดสำหรับใส่กล่องขายนะคะ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้เป็นภาชนะชนิดอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นพิมพ์วุ้นที่เป็นพลาสติกเป็นรูปดอกไม้รูป เอ่อ รูปหัวใจรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตามความชอบได้เลยค่ะ พอเราพักวุ้นครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มวุ้นกันค่ะ โดยที่เปิดไฟกลางนะคะ ต้มไปจนกระทั่งวุ้นเนี่ยสุกใสแล้วก็ไม่เป็นเม็ดติดไม้พายนะคะ สังเกตดูง่ายๆค่ะว่าไม่มีเม็ดติดไม้พายแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสดูได้นะคะว่าชอบรสหวานมากหรือว่าหวานน้อยนะคะ สูตรนี้จะออกหวานธรรมชาตินะคะ หวานอ่อนๆ ทานเล่นทานง่ายนะคะ ปรุงรสจนกว่าจะพอใจนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมาตักใส่ในภาชนะหรือว่าตักใส่ในลูกมะพร้าวนะคะ ใส่ในถ้วยขนาดหนึ่งออนซ์นะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้วุ้นเขาเซตตัวดี หรือว่าใครจะนำไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้วุ้นเขาเซตตัวเร็วก็ได้นะคะ พอวุ้นเซตตัวแข็งดีแล้วเราก็นำมาจัดใส่ในกล่องค่ะ ใส่ในกล่องแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ว่าจะใช้กล่องขนาดไหน จัดออกมาก็ดูสวยงามน่าทานแบบนี้ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สามารถเอาไปทำทานเล่นที่บ้านหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ